ไหนก็ไม่รู้ นายชาย นายชายขา นายชาย
ครับ
สวัสดี
หนูชื่อตุ้มมองครับ
คนใช้เหรอ
หนูไม่ใช่คนใช้ครับ หนูไม่ใช่ใคร
ใคร เดี๋ยวก่อน
หนูมารับ
มารับใคร
หนูมารับน้า
เรียกกูนะเนี่ยเดี๋ยวก่อน มองตั้งแต่เท้า จรดหัว หัวจรดเท้าโอ้สภาพอย่างนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ขี้ข้าใช่ไหมมึงอะ
อ้าว นี่ผิดอะไรเนี่ย อยู่ๆก็มาด่ากันเฉย แต่หนูก็มองมึงแล้วนะ เพราะนักเท้าจดตีนตีนจดเท้า ไม่บอกก็รู้
อะไร
เมียงูชัดๆ
นี่ ฟัง แหกหูฟังด้วยนะมึงอ่ะ กูไม่ใช่เมียขอทาน เอ้ย
เมียงู
เออ กูไม่ใช่เมียงู ฟังนะ
จำ อ่ะ
กูเนี่ยมีตำแหน่ง เป็นถึงเมียประธานใช่ไหมเว้ย
ไอ้หนูไม่รู้เมียประธานคืออะไร
เมียประธานเนี่ยจะฟังเอาไว้นะ
หนูไม่รู้อ่ะ
เขาหมายถึงว่าคุณพลคนไหนเนี่ยได้มียศมีตำแหน่งทำความดีความชอบเนี่ยเขาก็จะมอบผู้หญิงคนนั้นให้เป็นเมียประธานเก็ตนะ
อ๋อ เขาแถมมาว่างั้นเถอะเป็นเหมือนเมียแจกเมียแถมนะมากับฝาลิโพมากับฝากระทิงแดงมากับฝา M150 ดูหน้านี่เป็นสบู่นกนางนวลแล้วนะ
เด็กตัวแค่นี้ปากดีจริงเลย
ทำไม เอ้าอีขาเบี้ยว อีหูเบี้ยว อี ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ได้ไง
ไม่หนูไม่อยากจะพูดนะ
ใช่โอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าไอ้ปากหมา
เอ้าอีขาเบี้ยว อีหูเบี้ยว อี เบี้ยว
ปากดีใช่ไหม
ทำไมทำไม โอ้โหมันจะมากเกินไปไหม
ทำไม เก่งนะใช่ไหม
ทำไม
เก่งนะใช่ไหม
ทำไมทำไม
ฮะ
กระเฉดกูเหรอ
กระเฉดอะไร
ผัก นี่มีมือเหมือนกันนะ ดูนะ
มาสิ มาสิ โอ้ นึกว่าเก่งนึกว่าแน่ ว่าแน่ทำไม จะหนีไปไหน
อะไร
มาเนี่ยบอกอะไรให้ฟัง ฟังนะนี่ไง
ติ้มเลยติ้มเลย
ทำไม ทำไม อะไร
อะไรมึงแก
ฉันเล่นมึงฉันเล่น
ไอ้ นี่ ทำไม
ว่า
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไม
มันทนไม่ไหวแล้วนะ
แล้วจะทำไม ใหญ่ก็ทำไมฮะ
ทำไม
เก่งใช่ไหม จริงๆ
กิ้ว
อะไรลูกตุ้มง มีอะไรฮะภรรยา ร้องเสียงดังลั่นบ้านเลย นี่กำลังนอนมีอะไรฮะใจเย็นก่อนใจเย็นเกิดเรื่องอะไรบอกพี่สิ
ฟังนะเลยชัย
ทำไมมีอะไร
ดูสิ ไอเด็กคนนี้มันเป็นใครรูปร่างหน้าตาก็ไม่มีสกุลชาติสกปรกโสมมจริงๆเลยมันเป็นใครคะเลิกชัย
ลูกชายพี่เอง
อ่ะฮะ
พี่ไม่ได้บอก
ลูกชาย
เป็นลูกชายพี่มีชื่อว่าตุ้มมงทำไมเหรอ
อ๋อลูกชาย ดูไปก็น่ารักดีนะคะเลิงชัย
ถ้าเกิดไม่อยากให้ตุ้มมงโกรธอ่ะเอาแบงค์พันมาเลอะเลอะ
แบงค์อะไรเลอะๆเยอะๆไปพูดชอช้างให้ลูก
เลิงชัย
ต่อสาม
น่ารักจริงๆ
พ่อให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ต่อ สาม
ได้ ทำไมฮะตุ้มมงก่อเรื่องอะไรบอกพี่มาสิ
เรื่องอะไรล่ะอยากใช้แต่มาต้อนรับขับสู้ดูสิมารยาทก็ไม่มีอยู่ดีๆเนี่ยก็มาด่ายาแล้วมาลวนลามยาและที่สำคัญอ่ะด่ายาตอแหลค่ะ
จริงเหรอภรรยา
จริงๆค่ะเลิงชัย
ตุ้มมงไปทำกับแม่เขาแบบนั้นได้ยังไงพ่อบอกแล้วใช่ไหมไม่รู้จักกาลเทศะทำไมเสียมารยาทแบบนี้ฮะ
ไม่ทำพ่อ
แล้วตุ้มมงทำอะไรอีก
พ่อก็รู้
ทำไมอะคะดูสิยามาถึงเฉยๆก็ถามว่าเลิงชัยอยู่ไหนดูสิมันบอกว่ามันด่าอย่างนั้นด่าอย่างนี้แล้วมันก็มาจับตอดยาค่ะ
จริงเหรอภรรยา
จริงๆค่ะ
ตุ้มมงทำเรื่องใหญ่แล้วนะ
ไม่ได้ทำ
ใครสั่งใครสอนฮะพ่อบอกแล้วใช่ไหมตุ้มมง ไปจับแม่เขาแบบนั้นได้ยังไงฮะไปล่วงเกินแม่เขาแบบนั้นได้ยังไง
มงไม่ได้ทำพ่อแหมตุ้มมงจับมงไม่ได้เอาไปไหนมงก็ไว้ที่เก่าอะไร
ตุ้มมง ทำเรื่องใหญ่แล้ว ไม่ดีนะลูกนะพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าตุ้มมงอย่าเสียมารยาทแสดงว่าตุ้มมงไม่ฟังพ่อเลย จำไว้เลยนะตั้งแต่วันนี้ไป ห้ามตุ้มมงก่อเรื่อง หากตุ้มมงยังก่อเรื่อง เราสองคนต้องได้เห็นดีอย่างแน่นอน
พ่อ
ไปเลี้ยงน้องเลย
โอ้โห โอ้ใครทำน้องอ่ะ
เข้าพักเลยจ้ะ
พ่อแกล้งน้องด้วยนะ โอ้ อะไรแกล้งน้อง
ชมการแสดงกันต่อไปนะครับพี่น้อง จากท้องเรื่องใต้เงานะครับ